ว่าผมอยากได้กีตาร์ก่อนเว้ย เออแล้วผมได้กีตาร์อุ้ย โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมเอง Sharky นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอ่ารีวิวดาบกีตาร์นะอ่าผมเพิ่งได้มาเลย เปิดกล่อง clan ได้มานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ผมได้จากกล่องระดับ rare นะเอ้ดวงดีมากเลยอะโอเคฮะมารีวิวสักหน่อยแล้วกัน stat ดาบ สี่พันเก้าร้อย นะครับ passive มีบวก damage ดาบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้แล้วก็ใส่ของแต่งเป็นบวกดาบด้วยนะอ่ะผมใส่บวกดาบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน จะได้แรงแรงก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ร้านผมตอนนี้ก็มีบริการรับราคาหัวแล้วนะครับ รับหาดาบใหม่ รับทำหมัดใหม่ รับทำเผ่า วี สาม แล้วก็มีขายไอเทม King Legacy ไม่ว่าจะเป็นดาบวัตถุดิบอะไรพวกนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพจได้เลยนะครับ โอเค มาฮะ รีวิวกีตาร์อ่ะ ตอนเปิดฮาคิมีอะไรเปลี่ยนไหมเฮ้ย มีอยู่ มีออร่าตรงนี้นะ นี่ตอน dash ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะ คล้ายๆกับเคียวคู่นะครับ ไม่คล้ายหรอก นี่หมุนๆอย่างนี้ เท่จัด โอเค เริ่มจากการตีธรรมดานะครับ ถือกีตาร์ตีอย่างนี้ damage ทีละ สองพันแปดร้อย นะ โอเค ต่อมา skill Z นะครับ skill Z ยังไง อ๋อ เหมือนว่าจะเป็นการโจมตีแบบล็อกเป้านะครับ คนที่อยู่ในวงนี้ อุ้ย damage สอง สองหมื่นสี่เลยนะ cooldown แป๊บเดียวเองอะเฮ้ย หอย หอยขาวไม่เอา ลองใหม่นะ skill Z โจมตีทีหนึ่ง damage สามพันนะ damage รวมอยู่ที่สองหมื่นสี่อ่า แรงอยู่นะครับ สองหมื่นสี่ ใช้ skill เสร็จปุ๊บ cooldown มาเลยอะใช้ปุ๊บ cooldown เหลือนิดเดียว แล้วสามารถกดได้อีกรอบเลยอ๋อ cooldown อยู่ประมาณตรงนี้ ต่อไป skill X นะครับ นี่ damage หมื่นเก้านะ โคตรสวยอะ skill อะ ตอนผมใช้ skill Z อยู่มันสามารถกด skill X ได้ไหม อุ้ยสามารถกด skill X ได้ อุ้ยสามารถกด skill หมัด skill อะไรก็ได้ การโจมตีของดาบก็ยังอยู่ เชฟ ทำไมดีจังอะ นี่ โคตรเจ๋ง เฮ้ย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับกีตาร์นะ อ่า โคตรสวยเลย skill ของมันน่ะ ก็ถือว่าดีนะครับ ตอนกด skill Z อยู่เนี่ย สามารถใช้ skill ของผลปีศาจได้ skill ของหมัดได้ใช้ได้ทุก skill เลย แล้วก็ skill Z ของมันก็ยังทำ damage อยู่ เจ๋งอ่ะ แล้ว cooldown เร็วด้วยนะ โอเคครับ สำหรับกีตาร์ก็มีประมาณนี้นะ วิธีหาก็เราต้องไปแบบเปิดกล่องใน clan น่ะ เปิดกล่องใน clan ได้เราก็ต้องมี token token ก็หาจากการยึดธงนะครับ บ๊ายบายครับผม